หนูกับเอิร์ธไปหาหมอ คือเอิร์ธอะพาหนูไปหาหมอวันนั้น เพราะว่าเราไปออนเซ็นกันมาใช่ไหม แล้วเอิร์ธก็พาหนูไปหาหมอ แล้วหนูอะเข้าไปคุยกับหมอรอบแรกอะหนูเข้าไปคนเดียว แล้วเหมือนหมอถามสารพัดสุขดิบเยอะมาก หมอถามแบบ เป็นใครมาจากไหน พ่ออยู่จังหวัดไหน พ่อแม่เกิดที่ไหน แล้วก็ ทำไมถึงมาอยู่กรุงเทพ ถามนู่นนี่นั่นเยอะมากทุกคน ทางที่หนูเขาไปหาหมอถามเรื่องตาว่าแบบมันปวดตรงมันเจ็บมันแบบบวมตรงนี้คือสาเหตุคืออะไร คือหมอถามสารทุกข์สุขดิบทุกอย่างจน จนแบบว่าไม่รู้ว่าสรุปตัวเองเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็หมอก็เรียกมานั่งคุย พอเรียกมานั่งคุยปุ๊บ เหมือนหมอก็ถามเรื่องฉีดวัคซีนหรือยังอะไรอย่างเงี้ยหนูบอกฉีดไปแค่สองอันค่ะ ฉีดซิโนฟาร์มไปสองอันอะไรอย่างเงี้ยหมอเขาก็ เล่าเรื่องแบบโควิด ความเป็นมาของโควิด เล่าเรื่องแบบ วัคซีนจะฉีดอันนี้ดีกว่านะ ตอนนี้ แบบว่า วัคซีนมันมาถึงระดับนี้แล้วนะ แบบโควิดตอนนี้มันมีสายพันธุ์นี้เข้ามาใหม่เป็นชื่อศัพท์ทางการแพทย์ ซึ่งหนูแบบ โอ้ ถ้านิชาได้ยินสิ่งนี้ นิชาจะต้องดีใจแน่ๆ เพราะนิชาจะต้องเอาไปใช้ แต่ว่า นี่คือฮูปนะคะ นี่ไม่รู้อะไรเลย ที่เขาเล่ามาคือ ฟังไม่รู้เรื่อง <laughs> ไม่รู้เลยเลย ก็เลยนั่ง ซึ่งหมอก็ไม่พูดถึงว่าหนูเป็นอะไรเลยนะ ที่ตาไม่ได้พูดเลย หมอเล่าเรื่องนั้นไปประมาณสิบนาทีได้ แล้วหนูก็แบบ ค่ะ <laughs> แล้วเสร็จแล้วเขาก็แบบอยู่ๆเขาพูดขึ้นมา อ๋อ เนี่ย ที่เป็นตรงเนี้ย เออ หมอก็ไม่รู้นะ เป็นอะไร งั้นไปลองเอ็กซเรย์ดูไหม จะได้รู้ว่าแบบว่า เกิดจากอะไรอะไรอย่างเงี้ย หนูก็ อ้อ จะได้รู้แล้ว ก็เลยโอเค เอ็กซเรย์เลยละกัน นึงก็ไปเอ็กซเรย์ต่อ โอเค ไปเอ็กซเรย์ค่ะ เอ็กซเรย์เสร็จปุ๊บ ระหว่างนั่งรอก่อนจะเข้าห้อง มันดึกแล้วด้วยแหละ หมอเขาก็ไม่มีคนไข้คนอื่นแล้ว มีแต่หนู แต่เรา มัน มันก็ หนูก็ไปเอ็กซเรย์เสร็จ ก็นั่งรออยู่หน้าห้อง กำลังจะเข้าห้องตรวจ ก็เลยแบบบอกเอิร์ธว่าเอิร์ธ ครั้งเนี้ย เธอต้องเข้าไปกับฉัน คือตอนแรกไปด้วยกันสี่คนทุกคน แต่ว่า มีนก็คือหลับ รอหนูคุยกับหมอนานจนแบบหลับ ก่อนที่จะไปเอ็กซเรย์ หนูก็เลยส่งมีนกับ มีนกับเกดกลับบ้าน อืม ใช่ แล้วก็อยู่กันสองคน แล้วก็เลยบอกเอิร์ธว่าเอิร์ธ เธอเข้าไปช่วยๆกัน ฟังหมอ ไปฟังด้วยกัน อย่าปล่อยให้ฉันฟังคนเดียวเลยอะไรเงี้ย เข้าไปปุ๊บ หมอเปิดเอ็กซเรย์ให้ดู อุ้ย เป็นครั้งแรกที่ได้เห็นเอ็กซเรย์หน้าตัวเอง แล้วก็แบบได้ดูว่าแบบ อุ้ย ฉันมีสมองหรือเปล่านะ <laughs> แล้วก็ ก็หนูก็นั่งดู ดูไปแล้วหมอก็บอกว่า เอ้ย หนูว่าเป็นไซนัสที่โพรงจมูกอะแบบเป็นหนักมาก แล้วก็ถ้าสแกนออกมาตรงนี้คือเป็นหมองๆขาวๆเลยอะไรเงี้ย แล้วก็มีเส้น มีเส้นขีดในเอ็กซเรย์ตรงเนี้ย คือเป็นระดับของหนอง ก็คือเป็น เป็นหนักแล้วอะไรเงี้ยค่ะ มันก็เลยอักเสบ แล้วก็มันก็เลยมาบวมตรงโหนกแก้มแทน โดยที่แบบว่า โดยที่แบบว่าเราก็คิดว่ามันอาจจากสาเหตุอื่นแบบแพ้นู่นแพ้นี่หรือเปล่าแต่จริงๆแล้วเป็นจากไซนัสมันมาอักเสบตรงนี้ตอนแรกหนูนึกว่าหนูเป็นก้อนเนื้อหนูต้องผ่าตัดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ใช่ก็อุ้ยสบายใจแล้วว่าเป็นอ๋อ สบายใจที่เป็นไซนัสแต่แบบสบายใจแล้วที่ รู้ว่าตัวเองเป็นไซนัสแล้วรู้ว่าอันนี้มันเกิดจากอะไรเพราะเป็นมาสองสามวันแล้วหนูก็แบบกังวลนอนไม่หลับเลยแบบนั่งคิดทั้งคืนว่าอุ้ยเป็นไรเป็นไรอะไรอย่างงี้ ใช่เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว ก็คุยไปสักพักแล้วหมอก็หมอก็หันมาถามเอิร์ธว่า เนี่ย แบบว่าระวังนะไซนัสมันติดกันได้นะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเขาก็แบบพูด แล้วเขาก็แบบถามหนูว่าแบบหนูมีไอมีแบบเจ็บจมูกอะไรอย่างงี้บ้างไหมหนูเลยบอกอ๋อหนูไม่ค่ะเพื่อนหนูอะเป็นซึ่งเมื่อวานก่อนวันที่ก็คือสมมติวันนี้หนูไปหาหมอเมื่อวานเอิร์ธเพิ่งไปหาหมอมาเรื่องเรื่องคอใช่ไหม แล้วก็หนูก็เลยบอกว่าเพื่อนหนูอะ หนักกว่าหนูอีกค่ะเขาไอมาแบบติดต่อกันเป็นเดือนแล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วหมอก็บอกว่าอ๋อหรอแบบเป็นไรเอาไหนเอายาขึ้นมาดูซิไหนหมอดูให้ว่าไปโรงพยาบาลไหนมาหรือหมอดูให้ยานี้ถูกไหมอะไรเนี่ยไปไปมามาหมอก็ เนี่ยมีแบบกอดหอมจุ๊บแก้มกับเพื่อนหรือเปล่าอะไรเงี้ยไม่มีนะครับไม่มีค่ะเออแล้วหมอก็แบบบอกว่า หมอเขาแบบหมอเขาเงียบไปแป๊บหนึ่งแล้วหมอเขาก็มองหน้าหนูสองคนแล้วหมอบอกว่าหรือเป็นแฟนกันหรือเปล่า อืม <laughs> ไม่ใช่ค่ะหมอหมอ หมอใจเย็นๆนะคะคือ เป็นรูเมทกันค่ะเป็นรูเมทกัน แล้วหมอก็อ๋อหมอก็นึกว่าแบบเป็นแฟนกันซะอีกแบบเดี๋ยวนี้เขาเป็นแฟนผู้หญิงผู้หญิงเป็นแฟนกันเยอะละหมอก็นึกว่าเป็นแฟนกันอ๋อไม่ใช่นะครับไม่ใช่โอเคครับ อ่ะ <laughs> ไปแล้วหนึ่งโอเค แล้วก็คุยไปมามาหมอไม่ยอมปล่อยนะแล้วหมอก็แบบคุยเรื่องยาเออคุยไปเรื่อยๆหมอบอกว่าเอ้ยไอติดต่อมานานแค่ไหนแล้ว หรือลองเอ็กซเรย์ดูไหมว่าเป็นไซนัสหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวดูนะหมอว่าอาจจะมามาจากไซนัสหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เอาละโอเค ไม่ได้กลับแน่วันนี้ <laughs> ไม่ได้กลับแน่ๆเออก็ เออถ้าเออก็จะแบบ ก็จะกลัวว่าตัวเองเป็นอะไรก็จะแบบเอ็กซเรย์โอเคได้เอ็กซเรย์เอ็กซเรย์กันโอเคเอ็กซเรย์รอบที่สองเปิดไปเอ็กซเรย์เอ็กซเรย์มาอ๋อ เป็นไซนัสเริ่มต้น คาดว่าน่าจะติดจากหนูมา โอเคอ่าแต่เพื่อนก็ยังอาการเบากว่าเราเราก็สบายใจเสร็จแล้วหมอก็คุยเอาแล้วสรุปเป็นอะไรกันน่ะสองคนนี้แบบ ทำไมมาอยู่กรุงเทพแบบมาทำอะไร แบบทำไมอยู่ด้วยกันเจอกันมากี่ปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เจอกันมาสองปีแล้วค่ะ ทำงานอะไรแบบมันต้องใช้เสียงอะไรเงี้ยเออบอกว่าคือ มันต้องใช้เสียงมีอะไรพอที่จะฉีดให้ได้ไหมอะไรเงี้ยเขาบอกอ๋อใช้เสียงเหรอ ไปทำอะไรอ่ะทำงานอะไรร้องเพลงกลางคืนเหรอหรือว่าเป็น เอ็ม ซี อะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่ค่ะหันมามองหน้ากันสองคนแบบ บอกดีปะวะ เราจะบอกดีไหมวะ หรือไม่บอกดีวะ <laughs> คือตอนแรกที่หมอถามอ่ะหมอถามหนูก่อนหน้านี้แล้วก่อนที่เออจะเข้ามาในห้องอ่ะหนูก็แบบบอกทำงาน ไปด้วยเรียนไปด้วยค่ะทำงานก็ไปเนี่ยแหละค่ะอย่างงี้ หมอแบบทำงานอะไรทำงาน เออก็เลยบอกว่าอ๋อ เออเป็นศิลปินค่ะ หมอว่าโอ้ยหมอว่าแล้วดูหน้าแล้วแบบ ใช่แน่ๆเกิร์ลกรุ๊ปใช่ไหมเกิร์ลกรุ๊ปใช่ไหมวงอะไรวงอะไรอืม เออ บี เอ็น เค ค่ะ แล้วเขาโอ้หมอก็ว่านะคุ้นๆนะไอเรารุ่นไหนรุ่นไหน เนี่ยมีฉายาไหมฉายาว่าอะไรอู้ เลิศนะหมอแล้วหมออ๋อค่ะค่ะ <laughs> ก็มาใช้ฮูปค่ะหมอก็โอ้ช่วงนี้หมอไม่ค่อยได้ติดตามเลย เออเออเดี๋ยวหมอจะไปติดตามดูนะอ่ะ ยัง <laughs> คุยไปยาวมาคุยแบบสารพัดพันเพไปยี่สิบนาทีได้ หมอก็ โอเคเอ้ยก่อนหน้าที่เออก่อนหน้าที่หนูจะเข้าไปอีกรอบตอนเอ็กซเรย์ เอ้ยก่อนหน้าที่หนูจะกลับเข้าไปห้องอีกรอบตอนที่จะพาเอิร์ธไปเอ็กซเรย์หนูถามหมอว่าหมอคะคือของหนูคือเสร็จแล้วใช่ไหมคะคือหนูไม่ต้องเข้ามาแล้วใช่ไหมคะหมอตอบหนูว่า อยากเข้ามาก็เข้ามาเลย คุณอยากเข้าก็เข้าไม่อยากเข้าก็ไม่ต้องเข้ามา <laughs> คือแบบฮะหมอ หมอ หมอบอกหนูก่อนว่าแบบหนูเสร็จแล้ว <laughs> หนูจะได้รู้ว่าแบบอ๋อของหนูคือเสร็จแล้วต่อไปคือขั้นตอนของเพื่อนนะไม่ใช่แบบหมอแบบบอกคุณอยากเข้ามาก็เข้ามาเลยแบบหมอหมอน่ารักมากแบบไม่เคยไม่เคยเจอหมอแบบชวนคุยเก่งขนาดนี้มาก่อนแล้วประทับใจมากแล้วรู้สึกว่าแบบเป็นการไปหาหมอที่แบบแม่ไม่ได้ไปด้วยแต่ว่าแบบเป็นประสบการณ์ที่สนุกแบบที่สามารถเล่าต่อได้แบบอีกยี่สิบสามสิบปีได้ หมอน่ารักมาก ใช่ ก็ผ่านวันนั้นได้นะคะ มาถึงโรงพยาบาลสองทุ่ม ได้ออกจากโรงพยาบาลตอนสี่ทุ่มกว่า สี่ทุ่มครึ่ง สองชั่วโมงครึ่งอยู่ในนั้น อืม <laughs> ตลกมาก